เป็นประตูที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับที่ทัพปีศาจแดงเนี่ยโดนยิงจากลูกเตะมุมนะครับเกมล่าสุดเนี่ยคือความปราชัยนัดที่ สิบห้า แล้วนะครับจากการคุมทีมลงสนามในพรีเมียร์ลีกไป ยี่สิบแปด นัดนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเล่นเกมพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยตกตามหลังคู่ต่อสู้ด้วยสกอร์ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยถึง สิบสาม ครั้งด้วยกันแต่กลับมาชนะได้แค่ สาม ครั้งครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับตุ้ย Statman รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับตัวเลขสถิติที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลัง matchday ทุก matchday นะครับที่เราจะรวบรวมสิ่งที่น่าสนใจมานำเสนอกันวันนี้หลังจากที่ลงสนาม matchday แรกในศึกพรีเมียร์ลีกมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันเลยครับเรามาเริ่มกันที่สถิติการเสียประตูจากลูกเตะมุมครับเพื่อนๆครับโอ้โหเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าและไม่รู้ว่ามันจะจบลงที่ตรงไหนนะครับแม่โดนอีกแล้วนะฮะสำหรับริคาโดคาลาฟิโอลี่ที่ไปโขกซ้ำลูกที่เดคคันไรท์นะครับเปิดเข้ามานะครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องประสบกับความปราชัยในเกมกับอาร์เซนอลนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยลูกที่เสียไปเนี่ยนะครับเป็นประตูที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับที่ทัพปีศาจแดงเนี่ยโดนยิงจากลูกเตะมุมนะครับนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมานะก็เท่ากับว่าในช่วง สอง ปีหลังเนี่ยนะครับฤดูกาลนี้คือฤดูกาลที่สามนะสองปีหลังนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยเสียไป ยี่สิบสาม ลูกแล้วนะครับคือถ้าเราตัดลูกในเกมกับอาร์เซนอลออกไปเนี่ยก็เท่ากับว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะแมนยูไนเต็ดเสียประตูจากลูกเตะมุมไปถึง ยี่สิบสอง ลูกนะครับคิดเป็นค่าเฉลี่ยปีละ สิบเอ็ด ประตูกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆโอ้โหปล่อยให้มันเป็นปัญหาคาราคาซังมาขนาดนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเปลี่ยนกุนซือแล้วเปลี่ยนกุนซือเล่าเปลี่ยนวิธีการทำงานแล้วเปลี่ยนวิธีการทำงานอีกมันก็ยังคงเป็นปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องนะครับและเมื่อเราไปดูนะฮะกับผลงานของอาร์เซนอลนะครับมันยิ่งเป็นการบ่งชัดนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเหมือนจะละเลยกับปัญหาตรงนี้ไปนะฮะเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าพ่อแห่งการเล่นลูกเตะมุมเล่นลูก set piece อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่านับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยได้ประตูจากลูกเตะมุมไปแล้วถึง สามสิบเอ็ด ลูกนะครับนี่ครับดูนะฮะว่า สามสิบเอ็ด ลูกนี่คือมากกว่าทีมอื่นๆที่สุดในลีกเลยนะครับทีมที่ผลงานใกล้เคียงกว่านี้นะครับก็คือลิเวอร์พูลนะครับตามหลังมาที่ ยี่สิบ ประตูนะครับโอ้โหต่างกันถึง สิบเอ็ด ประตูด้วยกันแล้วดูนะครับแมนยูไนเต็ดปล่อยให้อาร์เซนอลมาได้ประตูในลักษณะนี้อีกแล้วครับโอ้เหลือเชื่อจริงๆเอาเป็นว่าหลังจากนี้ขอให้มีอะไรที่มันดีขึ้นแล้วกันครับกับการรับมือลูกเตะมุมคุณจะไปหาวิธีการจัดการกับพวกที่ตัวมาพัวพันกับผู้รักษาประตูหรืออะไรก็ได้นะผมอยากเห็นเรื่องราวแบบนี้จริงๆนะครับเพื่อนๆเออเรื่องต่อมานะครับช่วงหลังเวลาอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะเจอกับแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยก็หลายๆครั้งมีผลงานที่ดีกลับไปนะครับและเขาบอกว่าเกมล่าสุดเนี่ยเป็นครั้งที่ หก แล้วนะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นี่คือสถิติที่ทีมทีมหนึ่งเนี่ยสามารถบุกชนะอีกทีมหนึ่งได้นี่คือตัวเลขสูงสุดแล้วนะไม่เคยมีทีมไหนที่บุกชนะทีมทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกด้วยกันเองเนี่ยด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ได้บ่อยกว่าอาร์เซนอลที่ทำได้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าพอโดนแล้วก็ไม่รู้จะตอบโต้เขายังไงอะนะฮะเออโดยเฉพาะกับช่วงหลังที่อาร์เซนอลนี่ยกระดับเกมรับขึ้นมาได้ดีแล้วเหลือเกินทีนี้มีอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องต่อมานี่ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยผมว่ามันเป็นการบ่งชี้ถึง character ที่เปลี่ยนไปสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะกลายเป็นครั้งที่ สิบสาม แล้วนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตกตามหลังคู่ต่อสู้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกที่บ้านของตัวเองนะครับและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในบรรดา สิบสาม เกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นความปราชัยถึง สิบ ครั้งด้วยกันนะครับเพื่อนๆโอ้โหถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับ character ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือโดนได้เสียได้แต่กูกลับมาชนะได้เหมือนกันนะฮะแต่พอมาในยุคหลังเนี่ยนะครับ สิบสาม เกมแล้วนะครับ สิบสาม เกมนี่คือนับย้อนกลับไปถึงเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะก็พูดง่ายๆว่าตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเป็นต้นมาแมนยูไนเต็ดเนี่ยเล่นเกมพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยตกตามหลังคู่ต่อสู้ด้วยสกอร์ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยถึง สิบสาม ครั้งด้วยกันแต่กลับมาชนะได้แค่ สาม ครั้งครับแล้วก็พุ่งชนความปราชัยไปถึง สิบ เกมครับเพื่อนๆโอ้โหดูครับ ความเปลี่ยนแปลงไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสปิริตแห่งความเป็นนักสู้แม่งหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ เออนะครับคือไม่ใช่ว่าผิดหวังอะไรต่างๆแล้วมาบ่นอะไรนะฮะแต่มันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกถูกไหมครับโอ้โหก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นบ่อยนะฮะขอ character แบบเดิมกลับมาได้ไหมนะ เออนะครับอ่ะเรื่องต่อมานะครับเรื่องนี้อาจจะดูดีหน่อยแต่ก็ดูจะไม่ได้มีผลอะไรอะนะเพราะว่าเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยหาโอกาสสับไกลได้ถึง ยี่สิบสอง ครั้งด้วยกันนะครับนี่คือสถิติสูงสุดในการเจอกับอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกนะนับตั้งแต่เกมที่ถล่มไปแปดประตูต่อสองย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองซึ่งครั้งนั้นเนี่ยล่อเป้าอาร์เซนอลไปถึง ยี่สิบห้า ครั้งด้วยกันนะครับและนี่ก็คือผลงานที่เขาเรียกว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยโดนคู่ต่อสู้ล่อเป้าสูงที่สุดละนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาซึ่งคราวนั้นเนี่ยก็โดนลีดยูไนเต็ดล่อเป้าไปถึง ยี่สิบห้า ครั้งนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นด้วยรูปเกมด้วยแผนการเล่นของอาร์เซนอลในครึ่งหลังนะที่เอ่อพอได้สกอร์นำแล้วเนี่ยนะครับก็เปิดพื้นที่ให้กับแมนยูไนเต็ดได้เล่นได้แมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายครองบอลแล้วก็บุกเข้าหาอะไรแบบนี้นะครับก็เรียกว่าไปเข้าไปเข้าแผนเขาแผนการเขาว่ามันเอื้ออำนวยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นขยับมาดูกันที่สถิติของรูเบน อาโมริมครับเพื่อนๆโอ้โหนะฮะเรียกว่ามีสถิติแย่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะสำหรับนายใหญ่ชาวโปรตุเกสนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยคือความปราชัยนัดที่ สิบห้า แล้วนะครับจากการคุมทีมลงสนามในพรีเมียร์ลีกไป ยี่สิบแปด นัดนะครับในฐานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยอาโมริมชนะได้แค่เจ็ดนัดแล้วก็เสมออีกหกเกมนะครับเขาได้กลายเป็นกุนซือนะฮะที่แพ้ครบสิบห้าเกมเร็วที่สุดนะครับในบรรดาคนที่ไม่ได้คุมทีมอันนี้คือเขาไม่นับทีมน้องใหม่นะเพราะว่าทีมน้องใหม่นะมันมีโอกาสที่ว่าคุมแล้วก็แพ้เร็วถึงสิบห้านัดได้เร็วอะไรประมาณนี้นะครับคือเป็นคนที่แพ้สิบห้านัดเร็วสุดนะครับนับตั้งแต่ผลงานของพอลฮาร์ตนะฮะกับพอร์ตสมัธนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันเก้า นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาคุมไปยี่สิบเจ็ดนัดแล้วก็แพ้ไปสิบห้าเกมนะฮะแหมมีแต่เรื่องที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลงานของนักเตะใหม่ของเราบ้างนะครับนั่นก็คือไบรอัน เอมเบโมนะครับซึ่งก็มีผลงานที่เรียกว่าเป็นสถิติส่วนตัวที่ดีล่ะนะครับสำหรับเกมนี้เพราะว่าเขาหาโอกาสจบสกอร์ไปได้ห้าครั้งนะฮะมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่หวือหวาอะไรมากมายนะแต่นี่คือสถิติสูงสุดของเจ้าตัวนะครับกับการลงเล่นพรีเมียร์ลีกนะนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานะครับซึ่งคราวนั้นเนี่ยเขาหาโอกาสยิงได้ถึงหกครั้งนะครับในเกมที่เจอกับเบอร์ลี่แต่ว่านัดนี้เนี่ยมันเป็นการหาโอกาสยิงได้มากสุดโดยที่เอมเบโมไม่สามารถยิงประตูได้นะฮะนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ไปต้นมานะครับซึ่งคราวนั้นเนี่ยหาโอกาสยิงได้ห้าครั้งเท่ากับเกมนี้แหละวันนั้นเจอกับสเปอร์ นะครับและผลงานการหาโอกาสสับไกลได้ห้าครั้งในเกมกับอาร์เซนอลในเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนับว่าเป็นผลงานที่สูงทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับผู้เล่นร่วมลีกคนอื่นๆนะฮะเพราะว่ามีอีกนักเตะแค่สามคนเท่านั้นนะครับที่ทำผลงานการหาโอกาสยิงได้มากกว่าเอมเบโมใน matchday ที่หนึ่งนั่นเองนะครับนี่คือสถิติตัวเลขที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเกมเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องทางของผมด้วยนะครับ